สวัสดียามเช้าครับผมทนายเดชานะครับ ก็ ทำคลิปจากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะฮะ เมื่อวานนี้ก็มีข่าวนะครับกรณีป้าแตนลุงพลและทีมทนายความ นะครับไปนั่งตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่สำนักงานทนายความ นะครับสาระสำคัญก็คือมีการขู่ว่าจะฟ้องสื่อมวลชน วิทยุโทรทัศน์ที่นำเสนอข่าวรวมถึงโซเชียลมีเดีย นะครับประการที่2ก็มีการข่มขู่ว่าจะฟ้องบุคคลซึ่งได้นำเสนอข่าว พาดพิงลุงพลป้าแตนและทนายความให้ได้รับความเสียหาย อันที่3จะดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญาอย่างถึงที่สุด <coughs> นะครับ ก็มี 3-4 ประเด็นนี้แหละครับที่ผมได้ติดตามข่าวจาก สื่อมวลชนทางโซเชียลแล้วก็ได้รับ เขาเรียกอะไรคลิปต่างๆจากพี่น้องนักข่าวมานะครับและมีนักข่าวหลายท่านก็บอกว่าให้พี่เดหรือทนายเดชาเนี่ยช่วยวิเคราะห์การแถลงข่าวของป้าแตนและทีมทนายความว่าเขามีประสงค์ว่าอย่างไรเพราะนักข่าวมองว่า แถลงข่าวแบบงงๆนะครับคือปกติในเวลาเขาแถลงข่าวเนี่ยเขาจะบอกชัดเจนเลยผมจะดำเนินคดีกับนายกนายขนายคนายค นะครับแต่ปรากฏว่า นักข่าวถามว่าป้าแตน ถามทนายความว่าจะดำเนินคดีกับใครกลับตอบไม่ได้ พี่น้องสื่อมวลชนก็เลยงงว่าเอ๊ะสรุปแล้วจะดำเนินคดีกับใครหนุ่มกรรชัยพลตำรวจโทเรวัตพลตำรวจโทวิชัยสังวภัยหรือใครนะครับมันไม่ชัดเจนซึ่งสุดท้ายก็ออกว่าจะไม่ดำเนินคดีกับหนุ่มกรรชัยนะพลตำรวจโทเรวัตพลตำรวจตรีวิชัยสังวภัยแต่ก็จะดำเนินคดีกับสื่อมวลชนก็ยิ่งงงไปใหญ่ถามว่ามีพยานหลักฐานหรือยังก็บอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน นะเก็บหลักฐานเพื่อดำเนินคดีใครก็แล้วแต่ทำให้ลุงพลป้าแตนครอบครัวทนายความได้รับความเสียหาย นะครับ คืออย่างนี้ผมอยากจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายหมิ่นประมาท สื่อมวลชนนะประชาชนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นติชมบุคคลหรือสิ่งของใดก็ได้ อันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำเพราะฉะนั้นการนำเสนอข่าวหรือการวิพากษ์วิจารณ์ นายชัยพลนางแตน นะครับถือเป็นบุคคลสาธารณะ พี่น้องประชาชนให้ความสนใจถ้าเป็นการติชมหรือวิจารณ์โดยสุจริต ไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทครับเป็นไปตามรัฐธรรมนูญว่าโดยหลักเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น และเป็นไปตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา329และมาตรา330ยกเว้นเป็นการบิดเบือนใส่ร้ายเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่แต่ต้องไม่ปั้นแต่งบิดเบือนใส่ร้ายครับเห็นว่าดีมีประโยชน์แชร์ด้วยครับสวัสดีครับ